สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งบักพริกนะครับ มันก็มีทั้งบักพริกดำและกับบักพริกเมืองเลยนะครับ ผมก็จะพาเบิ่งบางส่วนนะครับ เดี๋ยวไอ้หลังจากมือนี้นะครับ มือใหม่มากผมก็ จะหาเวลามาถ่ายบักพริกดำให้พี่น้องเบิ่งแบบหลายๆหลายๆที่หลายๆวางหลายๆต้นให้เบิ่งนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งนี่แหละครับ ซุ่มบักพริกเมืองเลยนะครับบักพริกเมืองเลยใหญ่ๆดกๆซุ่มนี่แหละครับเป็นบักพี่น้อง อาจจะพาพี่น้องมาเบิ่ง กับ บักพริกดำนะครับอยู่แถวนี้นะครับ แต่ว่าบักพริกเมืองเลยนะครับพี่น้องดกอีหลีครับนี่ นี่ แถวเนี่ยเต็มหมดแล้วครับนี่ บักพริกเมืองเลยคือหมากมันเนี่ยครับหมากกับใบเนี่ยครับมันคล้ายๆกันเนาะครับพี่น้องอาจจะเบิ่งบ่ชัดบ่เห็นเต็มที่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะพยายาม ให้พี่น้องเห็นชัดๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งเห็นชัดๆนะครับ ว่า มันเป็นยังไงนะครับหน่วยมันชัดๆทั้งบักพริกเมืองเลยแล้วก็บักพริกดำบางส่วนนะครับ อันนี้ก็คือดกอีหลีครับ เดี๋ยวพี่น้องก็ตามเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องกันครับ มื้อนี้กับพาพี่พน้องเฮามาเบิ่งบักพริกเมืองเลยนะครับ ดกอีหลีครับพี่น้องแต่ว่า มันก็เหลียวบ่ใครเห็นนะครับ เพราะว่าหมากกับใบมันคือกันนะครับ หมากมันส่วนมากมันก็บ่ทันได้ได้แก่หลายนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องหมากมันก็ คล้ายๆกันกับใบเนี่ยครับ พี่น้อง บ่รู้จะมองเห็นบ่ครับเนี่ยแต่ว่าหันดกครับเนี่ยคือคือกลุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเห็นบ่พี่น้องนี่หมากมันนี่ เห็นบ่ ถ้าหมากใหญ่ๆครับ หมากใหญ่ๆเผ็ดๆเลยครับเบิ่งนิ้วก้อยนะครับ เบิ่งนิ้วก้อยผมใส่กับหมากอันนี้ก็ยังน้อยนะครับนี่นี่คือคือหน่วยเนี่ยครับนี่ใหญ่ครับครับนี่ เห็นบ่ครับแต่ละหน่วยเนี่ยพริกเมืองเลยเผ็ดๆเลยครับนี่ เห็นบ่ครับ อันนี้ก็ เบื้องนี้ก็บ่แม่นเสียได้นะครับหมากมันมันจะออกเป็นลักษณะนี้นะครับ บางหมาก บ่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นชัดบ่ครับเนี่ย ขยายใกล้ไรมันก็ <laughs> สีมันก็บ่อันนั้นนะครับ เนี่ยพี่น้อง แต่ว่าอันดกคักดกแน่ครับ ต้นก็สูงใหญ่ครับ ดกหลายอีหลีครับ ในบริเวณนี้ก็มีอยู่หลายสิบต้นนะครับ หมากดกหมดครับ นี่ก็สูงถ่วมหัวครับ เดี๋ยวฟังตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยว กะว่าใครถนัดเห็นบ่พี่น้องหมากใหญ่ครับ ผมว่ามัน เห็นบ่ครับ ว่ามันซ้ำนี่ก้อยผมนั่นแหละครับเนี่ย นี่ครับอีหลีครับพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ เปรียบเทียบใส่เห็นบ่พี่น้องนิ้วก้อยเนี่ย เดี๋ยวชัดๆนะพี่น้อง กะมือถือกับวัฒนัดปานไหนนะครับเห็นบ่พี่น้องเนี่ย เห็นบ่ หมากใหญ่คักใหญ่แน่ครับพริกเมืองเลยนะครับ ครับเมื่อนี้ก็ได้โอกาสนะครับก็มาพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ หมากมันก็ยังเขียวนะครับมันก็เลยเหลียวเห็นแน่บ่เห็นแน่นี่ขันมันอยู่แดดจังซี่นะครับพี่น้องก็จะเหลียวเห็นว่าครับเห็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมอันนั้นให้เบิ่งครับ เห็นว่าพี่น้องนี่หมากมันเนี่ย ดกอีหลีครับแต่ว่าเสียอย่างเดียวแต่ว่ามันเขียวคือใบนะครับขันบ่มองแบบแสงลักษณะนี้มันจะมองบ่ค่อยชัดนะครับคืออย่างต้นนี้เห็นว่าพี่น้อง อ่าคันแบบนี้จะเห็นชัดเห็นปะพี่น้องเห็นปะเต็มอยู่นี่เนี่ยง่าแถวนี้แห้งไหลครับนี่ แต่ว่าผมจะถ่ายทอดให้พี่น้องเห็นยังไงครับเนี่ย ดกดกคักอีหลีครับหมากใหญ่ๆพี่น้องก็ตั้งใจเบิ้งนะครับเนี่ย หมากกับใบมันคือกันครับดกครับเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวถอยกล้องให้เบิ้งอีก เอาเข้าไปใกล้แล้วมันก็ ขยายผลเห็นว่าพี่น้องนี่ พี่น้องบ่รู้ว่าจะเห็นว่าครับเนี่ยเขียวๆนะครับเต็มอยู่ มันกับว่าท่านสุกเนาะครับ มันก็เลยออกลักษณะนี้แหละครับ ใบมันกับใบเขียวๆแบบซีดๆหมากกับหมากคือกันมันนี่มันก็เลยว่าใครอันปันใด ดกครับทุกมุมนะครับอ้อมมาแต่ละข้างก็ได้ครับพี่น้อง ดกอีหลีเดี๋ยวผมจับกล้องอันนี้ก็ เห็นว่าพี่น้อง ดกอีหลี บ่รู้ว่าพี่น้องจะ เดี๋ยวเห็นว่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมอันนี้ให้เบิ่งหมากหน่อยหมากใหญ่ก็เต็มอยู่ครับ ดก ดกจนกองหมดแล้วนะครับกะเก็บกินหลายรอบนะครับไอ้รุ่นที่มันสุกนะครับอันนี้ก็คือรุ่นใหม่ที่มันขึ้นมาใหม่นะครับเนี่ย เห็นว่าครับหมากใหญ่ๆยังสิแหละพี่น้องเดี๋ยว เอ๊ะจะชัดวะ มันจะแสงแดดนะครับเนี่ยไม่รู้ว่าพี่น้องจะเหลียวเห็นคือผมบ่ครับเนี่ย มีแต่หมากนี่นะครับเนี่ยสังเกตเลยครับพี่น้องเนี่ย แต่หมาก ต้นมันสูงครับใบไม้ใบยังกระล่นใส่เห็นไหมครับ พี่น้องเมื่อเอาฟังทั้งพี่ก็เต็มจ้ะครับ บางอันบางงากะ งาหักงาอันนั้นเหมือนนะครับถ้าปล่อยถิ่มก็เก็บกินน้ำบ่ท่านครับหลายครับครับเนี่ย หลายต้นสูงใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาพี่น้อง มือโพ เดี๋ยวผมก็จะพาพี่น้องเบิ้งอ้อมมาทางนี้นะครับ บางส่วนก็จะมีหน่วยแดงนะครับเดี๋ยวผมก็จะให้พี่น้องเบิ้งนะครับค่อยๆนะครับหน่วยแดงเนี่ยครับ หน่วยใหญ่ครับแดงสดอีหลีครับนี่ ออกมานอกแดดก็บ่ได้เดี๋ยว เห็นว่าพี่น้อง แดงใหญ่งามเดี๋ยวผมเปรียบ เปรียบใส่มาครับสูสีกับนิ้วก้อยแล้วครับเห็นว่านี่ สูสีกับนิ้วก้อยแล้วครับความแดงใหญ่สดของมันนะครับนี่ เผ็ดมากเลยครับพี่น้องนี่แหละครับ พริกเมืองเลย แดดมันแห้งครับไม่รู้ว่ากล้องมันจะออกมาแบบชัดหรือเปล่านะครับนี่ เห็นว่าพี่น้องหน่วยใหญ่ครับเห็นว่าแต่ละหน่วยหน่วยว่าท่านอันนี้ก็คือกันนี่ครับนี่ หน่วยใหญ่มากเห็นว่าครับ เผ็ดสะใจแล้วครับสำหรับคนที่ มักเรื่องรสชาติเผ็ดๆนะครับเห็นว่าพี่น้อง ตาหมากใหญ่ๆครับ ตาหมากใหญ่ๆ เห็นว่าพี่น้องอันนี้ไทยเบิ้งส่วนงาที่มันสุกเนาะครับมันก็มีสุกหลายอยู่ครับฟังข้างในเนาะครับเดี๋ยวจังค่อยไปให้เบิ้งทีหลังนะครับเห็นว่า เห็นว่าครับพี่น้อง กล้องกะ ชัดแน่บ่ชัดแน่นะครับเพราะว่ามันก็ แสงแดดมันนั่นครับกล้องมันกับปรับสภาพบ่ทันนะครับส่วนมาฝากข้างๆครับอันนี้ก็คือพริกดำครับพี่น้อง พริกดำนี่ก็ มีหลายสเต็ปนะครับนี่ ขันหน่วย อ่อนมันนะครับนี่ มันจะเป็นดำจังซี่ครับ แต่ว่าขันมันแก่นะครับ มันก็จะแดงครับแดงออกค่ำๆนะครับแดงสดครับแต่ว่ากะ ข้างข้างๆหมายหมายถึงว่าข้างล่างมันนี่จะออกเป็นหกค่ำๆจังหน่อยนะครับใบมันเนี่ย ขันยามมื้อเช้าหรือไอ ตอนที่ต้นมันน่ะเต็มที่นะครับใบมันจะดำปึ๊ดเลยครับเนี่ย นี่ครับคืออยู่สวนนี่ก็คือจังว่าแหละครับพริกดำน่ะเป็นเอกลักษณ์ของสวนเลยครับพริกดำเนี่ย หลายครับคือกินบ่ทันนะครับกินบ่ทันก็ปล่อยนะครับนี่จนแห้งครับแห้งคาต้นแล้วก็ล้นแล้วก็ออกอนามัยเห็นว่าครับนี่นี่ก็แห้งคาต้นนี่ว่าพี่น้อง <laughs> แห้งคาต้นคันคันใบมันแก่เต็มที่นะครับเห็นว่ามันก็ออกเป็นสีดำนี่สิแหละพี่น้องเบิ่งเอาเนี่ย ดำแบบนั้นเลย แต่ว่านี่นี่ยังสิได้ดำคักกว่านี้อีกนิดนะครับพี่น้องนี่ดำคัก เห็นปะ คันหมากน้อยมันนะครับนี่คันหมากน้อยมัน มันจะดำลักษณะนี้แหละครับนี่ มันจะออกดำแบบดำปุ๊บเลยครับนี่แต่ว่าคันเวลามันแก่ขึ้นมาแก่หลายเติบนะครับมันก็ออกเป็นออกเป็นสีเขียวจังหน่อยครับดำแล้วก็ออกเป็นโทนสีเขียวจังหน่อยนะครับ แต่ว่าคันมันเต็มที่นะครับนี่มันก็จะออกลักษณะนี้แหละพี่น้องนี่ ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดไหมครับมันจะแดงแบบสวยงามนะครับ แดงสวยงามจะมีติด ดำน้ำจักหน่อยนะครับนี่ แต่ว่าก็แดงสวยงามใบมันก็ดำแบบ สวยแล้วครับนี่ก็บ่ใครได้เก็บกินนะครับก็ปลูกไปครับมันมีเต็มในในสวนนี่ครับจนเห็นป่ะพี่น้อง เนี่ยแหงค่าต้นนะครับนี่ แหงค่าต้น นี่ก็เป็นบางส่วนนะครับอันนี้ต้นน้อยนะครับแต่ว่าต้นใหญ่นะมีอีกเป็น โอ้เกินเกินห้าสิบต้นครับไม่ใช่พุ่มใหญ่เดี๋ยวไว้มือหลังนะครับเอ้ยไม่บ่แม่นมือหลังแต่มือหน้าครับเดี๋ยวผมก็จะพาพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับแต่ว่ามือนี้ก็นี่แหละเพราะว่ามันอยู่ข้างกับไอ้บักพริกเมืองเลยนะครับผมก็ถือโอกาสเนี่ยถ่ายที่ให้น้องเบิ่ง คือว่าบ่ได้กินมันครับจะมันล้นที่เมิดแล้วก็มันกับปลูกใกล้กันนะครับส่วนนี้ก็ถามว่าดกบ่ก็บ่บ่ปานใดนะครับ ตรงนี้เพราะว่ามันงำแต่ว่าต้นที่ดกที่สุดเนี่ยเคยทายไปแล้วแล้วก็อยู่ข้างหน้าเพิ่งกระดกหลายครับต้นใหญ่ อันนี้ต้นบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับแต่ว่าก็คือมื้อนี้ก็รีวิวให้เบิ่งครับความต่างกันเนาะครับระหว่างพริกดำครับแยกมาทางนี้ครับพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ พริกเมืองเลย อันนี้ก็กำลังสุกนี่ จังซี่นะพี่น้องเอ้ยนี่โคตรสะใจเลยครับ อันรุ่นนี้ครับกินกับพวกกับแหนมกับแหนมกับส้มปลาหน่อยอย่างบ้านเฮานี่โอ้โหสุดยอดครับเผ็ดแบบ ทิดเลย พี่น้องเด้อ เห็นปะหน่วยใหญ่พร้อมครับนี่ตัวหน่วยใหญ่ดกอีหลีครับเนี่ยแต่ว่าเสียอย่างเดียวแต่ว่ามัน เขียว ตอนนี้มันเขียวขึ้นกับใบครับ เดี๋ยว กับบ่ใครนั่นไปไหนเห็นบ่พี่น้องเนี่ย หมากใหญ่ครับเดี๋ยวชัดบ่ เห็นบ่พี่น้องเบิ่งไทยกับนิ้วก้อยเนาะครับกับว่าได้ต่างกันเลยครับ กับพ่อๆกันเลยครับกับนิ้วก้อย เอามือจับกล้องกะเบิ่งกันนี่ก็ชัดแน่ว่าชัดแน่นะครับแต่ว่าหน่วยใหญ่ครับ ที่สำคัญคือดกมากๆครับ ดกมากๆเลยครับเนี่ย บ่รู้ว่า พี่น้องจะเหลียวเห็นหมากมันบ่ครับ เห็นปะ ดกมากๆเลยครับ ใหญ่ๆดกๆต้นมันนี่สูงคักอีหลีครับต้นนี่สูงประมาณจัก น่าจะเมตรเจ็ดสิบนี่แหละครับเมตรเจ็ดสิบหรือสองเมตรนี่แหละครับนี่ สำหรับต้นนี้นะครับแต่ว่าดกเห็นบ่พี่น้อง โอ้ยอยากให้พี่น้องเห็นชัดๆเลยครับเนี่ย หมากมันเต็มอยู่ครับ มันหันสีคือกันครับ เดี๋ยวผมจะ กองให้พี่น้องได้เห็นบ่ครับเนี่ยเป็นปุ่มเป็นปุ่มนี่พี่น้องพี่ เห็นบ่ เป็นปุ่มเป็นพ่วงเป็นงวนอยู่ครับพี่น้องหมากมันฝุ่นทั้งเทิงไปยังหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวผม โอ้ยเดี๋ยวกองมาให้เบิ่งกันนะ โอ้ย กองยากอยู่ครับมันติดสายอินที่ผมมันครึ่งไว้นะครับแต่ว่านี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่หมากใหญ่อีหลีครับเนี่ย โดยเฉพาะหมากนี่พี่น้องเนี่ย เนี่ย โอ้ว่ามันใหญ่ ซ้ำนิ้วสี่แล้วครับเนี่ยหมากนี่ ไม่รู้ว่าพี่น้องจะเหลียวเห็นว่าครับเนี่ย โอ้แต่ละหมากครับพี่น้องเพื่อนนะว่ามันนิ้วสี่แล้วครับเนี่ย พอๆกันเลยครับโอ้เห็นว่าพี่น้องเนี่ย ใหญ่ครับอีหลีครับเนี่ยนิ้วก้อยผมเนี่ยน่องมาเลยครับเนี่ย เห็นว่าพี่น้องเนี่ย เฮ้ยนี่แห้งคักเห็นว่าพี่น้องเนี่ย แดดครับผมก็เหลียวว่าใครเห็นปานใดครับมันสะท้อนแดด เนี่ยพี่น้อง เห็นว่า ว่ามันหน่วยใหญ่กว่านิ้วก้อยผมอีกเนี่ยครับเนี่ย สุดยอดดีเลยครับ สำหรับมื้อนี้ผมกะนี่แหละครับมารีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่ง จากวางจากข้าวเนาะครับ กะเอาไว้สำนีก่อนเด้อครับคลิปนี้เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับสำหรับคน มักกินหมกพริกกะอันนั้นแหละเอาไปพิจารณาเบิ่งว่า พริกพันธุ์นี่สมควรจะปลูกบ่แต่ว่าสำหรับผมมักเผ็ดๆจัดจ้านเนี่ยผมก็ว่าแซ่บครับ ครับขอบคุณครับพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย